If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆ ช่องแอดทุกคนด้วยนะครับ ฝากทุกคนติดตามทางเพจกลุ่มแล้วก็ Facebook นะครับ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ยังไงฝากทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า
ปืนใหญ่เล็งคว้าตัวลุยทดแทนปาเต เทพโรมาโน่นักข่าวชื่อดังออกมาเปิดเผยว่าทีมปืนใหญ่เล็งคว้าตัวดักลาสลุยกองกลางของทีมวิลล่าหลังจากโทมัสปาเตยังไม่หายเจ็บกลับมา ปืนใหญ่จะพิจารณาเสริมกองกลางอีกครั้งในช่วงเดือนมกราคมนี้หลังจากการบาดเจ็บของโทมัสปาเตเป็นที่เข้าใจว่าดักลาสลุยยังคงเป็นตัวเลือกที่ปืนใหญ่ชื่นชอบมานานแล้วทีมปืนใหญ่ชื่นชอบเขาแต่ทีมวิลล่ามีความมุ่งมั่นที่จะเก็บนักเตะเอาไว้กับทีมคงจะไม่ใช่งานง่ายสำหรับปืนใหญ่ ปืนใหญ่เปิดศึกทีมสาลิกาดงแย่งอดีตเป้าหมายหงแดงปืนใหญ่และทีมนิวคาสเซิลเตรียมเปิดศึกนอกสนามหลังทั้งสองทีมต่างให้ความสนใจที่จะคว้าตัวหนึ่งในสตาร์ชื่อดังของลีกเยอรมันทั้งสองทีมออกสตาร์ทฤดูกาลได้น่าพอใจโดยรั้งอันดับ 3 และ 7 ในเกมลีกสูงสุดแต่กำลังมองไปยังการเสริมอาวุธในแนวรุกเพื่อเพิ่มศักยภาพทีมของพวกเขา รายงานข่าวล่าสุดพวกเขากำลังพิจารณาความเป็นไปได้ในการคว้าตัวนักเตะคนเดียวกันสำหรับตลาดเดือนมกราคมสำหรับนักเตะซึ่งเป็นที่จับตามองของมิเกลอาเตต้าและเอสดี้ฮาวคือยูเลียนบันของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ตามรายงานจากเดอะมิเรอร์ สำหรับยูเลียนบันเข้าสู่ฤดูกาลที่ 5 ของเขากับทีมดอร์ทมุนด์และออกสตาร์ทฤดูกาลได้อย่างน่าประทับใจโดยทำไป 4 ประตูและ 4 แอสซิสต์จาก 11 นัดในลีกนอกจากนี้เขายังทำประตูได้ในเกมแชมเปี้ยนลีกที่เอาชนะทีมนิวคาสเซิล 2-0 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วในขณะที่เขาเป็นดาวเด่นในการพบทีมของเอ็ดดี้ฮาว ดาวเตะวัย 27 ปีใช้เวลาทั้งอาชีพในเยอรมันแต่อาจเปลี่ยนแปลงได้ในช่วงหน้าหนาวนี้เมื่อสองทีมใหญ่ที่สุดของอังกฤษต่างกระตือรือร้นที่จะเซ็นสัญญากับเขาสำหรับยูเรียนบันย้ายจากทีมห้างยาไปร่วมทีมดอร์ทมุนด์ในปี 2019 แต่อาชีพของเขาอาจแตกต่างออกไปมากหากเขาตัดสินใจไปอีกทีมเมื่อ 2 ปีก่อนหน้าในปี 2017 เจอเก้นคล็อปกำลังสร้างทีมหงแดงหลังจากช่วง 18 เดือนแรกและต้องการนำดาวเตะทีมชาติเยอรมันมายังทีมแอนฟิลด์และผู้จัดการทีมหงแดงชื่นชอบบันมากกว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์ซึ่งเคยล้มเหลวในลีกอังกฤษมาก่อนสมัยอยู่กับทีมเชลซีอย่างไรก็ตามยูเรียนบันซึ่งเพิ่งอายุเพียง 21 ปีในตอนนั้นเลือกที่จะอยู่กับทีมห้างยาต่อไปในขณะที่ซาลาห์ย้ายมาร่วมทีมหงแดงด้วยค่าตัว 39 ล้านปอนด์ นับตั้งแต่นั้นโมฮัมเหม็ดซาลาห์ก็คว้าแชมป์รายการสำคัญกับลิเวอร์พูลทุกรายการและทำประตูที่ 200 ของเขาในฟุตบอลอังกฤษเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาในเกมเอาชนะทีมผึ้งน้อย 3-0 ทีมแพทย์ของทีมชาติบราซิลเผยเหตุผลไม่เรียกเจซุสไปติดทีมชาติโรดิโกลาสมาทีมแพทย์ของบราซิลออกมากล่าวถึงอาการบาดเจ็บของกาเบรียลเจซุสกองหน้าของทีมปืนใหญ่ เรายังคงติดต่อกับแผนกการแพทย์ของสโมสรและของนักกีฬาเขากำลังฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อบริเวณหลังต้นขาขวา ผมจะคุยกับหมอและเอดูการ์ดปา เขาไม่ได้ร่วมฝึกซ้อมกับทีม ยังอยู่ห่างไกลจากการกลับมา และมีการสื่อสารกันภายใน ระหว่างสโมสรและทีมชาติ คุณพ่อของแรมเดลออกมาบ่นว่ามิเกลอาเตต้าทำลูกชายรอยยิ้มหายไป พ่อของแรมเดลออกมาบ่นถึงการสูญเสียรอยยิ้มของลูกชาย ท่ามกลางสถานการณ์ที่ดูเหมือนว่าผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษกำลังแพ้ในการแย่งตำแหน่งมือหนึ่งของทีมปืนใหญ่ แม้จะเป็นตัวจริงให้กับทีมปืนใหญ่ ตั้งแต่ที่เขาย้ายมาในปี 2021 และแรมเดลก็ตกเป็นตัวเลือกที่ 2 ในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลปัจจุบัน หลังการมาถึงของดาบิดรายาแบบยืมตัวตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเขาแทบไม่ได้ลงสนามให้ทีมลอนดอนเหนืออีกเลย โดยดาบิดรายาได้เป็นตัวจริงทั้งในเกมลีกและแชมเปี้ยนลีก การตัดสินใจดังกล่าวเป็นข้อถกเถียงโดยแฟนบอลหลายคนเลือกแรมเดลมากกว่าคนที่มาใหม่ ซึ่งในบางครั้งที่แสดงให้เห็นถึงความมั่นใจมากเกินไปในการครองบอลด้วยเท้า และก่อความผิดพลาดหลายครั้ง รายงานข่าวล่าสุด พ่อของแรมเดลออกมาเผยว่าลูกชายของเขากำลังสูญเสียการมองโลกในแง่ดี และยังวิจารณ์วิธีที่มิเกลอาเตต้าปลดผู้รักษาประตูรายนี้ด้วยสำหรับแรมเดลกลายเป็นผู้รักษาประตูบอลถ้วย และดาบิดรายากลายเป็นตัวหลัก เว้นแต่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอาการบาดเจ็บ หรือถูกไล่ออกจากสนาม พ่อของแรมเดลกล่าว แรมเดลต้องอยู่กับสิ่งนั้น และเขาอยู่กับสิ่งนั้น โดยที่เขาจะไม่ได้รับการบอกกล่าวอะไร จะใครก็ตาม คุณต้องให้โอกาสคนเพื่อเห็นแก่พระเจ้า ถึงแม้มันจะเป็นไปแล้ว แต่ในสายตาผมมันผิด และเราสามารถพูดถึงเรื่องนั้นได้ แต่มันคือการตัดสินใจ และแรมเดลเขาสูญเสียรอยยิ้มนั้นไป เมื่อเขาอยู่กับบอลในช่วงเวลานี้ และมันก็ยาก มันยากมาก ที่จะได้เห็นเขาตรงนั้น และเราทุกคนต่างบอกว่า คุณต้องยิ้มเข้าไว้ พอสโคออกมาชี้ว่าแรมเดลควรได้มือหนึ่งคืน พอสโค อดีตกองกลางตำนานของแมนยูไนเต็ดออกมาแสดงเผยถึงสถานการณ์ของผู้รักษาประตูปืนใหญ่ และคิดว่าแรมเดลควรได้มือหนึ่งกลับคืนมา ผมคิดว่าจากสถานการณ์ของผู้รักษาประตูทำให้เกิดคำถาม เมื่อผมคิดว่าไม่มีความจำเป็นที่ต้องทำแบบนั้น ผมคิดว่าแรมเดลเขาทำได้ดีมาก เขาอาจไม่เก่งเรื่องการใช้เท้า แต่แรมเดลยังคงเล่นด้วยเท้าได้ดี และนายทวารคนนี้ดาบิดรายาเขาก็เข้ามา และเขาก็สร้างความผิดพลาดทุกสัปดาห์ นักวิเคราะห์ออกมาชี้ว่าทีมลิเวอร์พูลคือคู่แข่งที่เหมาะสม จะแย่งแชมป์กับแมนซิตี้มากกว่าทีมปืนใหญ่ ไมก้าริชาร์ดอดีตกองหลังของทีมแมนซิตี้ซึ่งปัจจุบันทำหน้าที่เป็นนักวิเคราะห์เกม ได้ออกมาแสดงความเห็นว่าทีมลิเวอร์พูลดูจะมีภาษีดีกว่าปืนใหญ่ในการลุ้นแชมป์ลีกกับทีมเก่าของตน สำหรับทีมหงส์แดงรั้งตำแหน่งรองจากฝูง หลังเอาชนะทีมผึ้งน้อยเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ในขณะที่ทีมปืนใหญ่ตามมาในอันดับ 3 โดยทั้งสองทีมมี 27 คะแนนเท่ากันจากการลงสนาม 12 นัด อย่างไรก็ตามไมก้าริชาร์ดมีความเชื่อว่าทีมลิเวอร์พูลเป็นทีมที่พร้อมจะลุ้นแชมป์กับแมนซิตี้มากกว่าทีมปืนใหญ่ โดยเขาให้เหตุผลถึงเรื่องนี้ว่าหลังจบเกมกับทีมผึ้งน้อยเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ผมต้องบอกเลยว่าทีมลิเวอร์พูลเป็นเพราะซาร่าและฟานไดค์ซึ่งพวกเขามีเกมที่ดีมาก สำหรับนัดต่อไปจะมีขึ้นในวันที่ 25 พฤศจิกายน หลังจบช่วงเบรกทีมชาติ โดยทีมหงส์แดงจะออกไปเยือนทีมแมนซิตี้ซึ่งถือเป็นเกมสำคัญในการชิงตำแหน่งจ่าฝูงของทั้งคู่ อดีตผู้รักษาประตูปืนใหญ่ออกมาเปิดใจถึงสาเหตุอำลาปืน เอมิเลียโนผู้รักษาประตูของทีมวิลล่าออกมาเปิดเผยว่าสาเหตุที่ทำให้เขาต้องตัดสินใจย้ายออกจากทีมปืนใหญ่เมื่อปี 2020 เป็นเพราะต้องการติดทีมชาติตามความฝันในวัยเด็ก ผู้รักษาประตูวัย 31 ปีเพิ่งคว้ารางวัลเลิฟยาซินจากผลงานยอดเยี่ยมการพาทีมชาติอาร์เจนตินาคว้าแชมป์โลกสมัยที่ 3 ได้สำเร็จ ในการประกาศรางวัลบัลลงดอร์เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา เอมิเลียโนได้ออกมาเปิดเผยถึงสาเหตุที่ทำให้เขาย้ายออกจากปืนใหญ่ ทั้งที่เริ่มจะได้ลงสนามเป็นตัวจริงว่าผมคุยกับมิเกลอาร์เตต้าเจ้านายของผมที่ปืนใหญ่ และผมบอกไปว่าความฝันของผมคือการได้เล่นให้ทีมชาติอาร์เจนตินาและด้วยเหตุผลดังกล่าวจึงทำให้ผมต้องย้ายออกมา เขาไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่แต่ก็เข้าใจเขาบอกผมว่าเขาจะให้เงินชดเชยกับผมด้วยและเป็นทีมวิลล่าที่ยอมเสี่ยงเดิมพันกับผมขอบคุณสโมสรแห่งนี้ที่ทำให้ผมสามารถบรรลุเป้าหมายได้และในปีนี้เรากำลังลงเล่นในฟุตบอลยุโรปเป็นครั้งแรกในรอบ 13 ปีด้วยเอมิเลียโนกล่าว